สวัสดีครับทุกคนผม Nontok นะครับก็ ถึงตามที่เป้าหมายเลยเนาะก็ต่อไปก็เป็นห้าร้อย subscribe นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามมานะครับก็ เนื่องจากคลิป คิว แอนด์ เอ มันมีคนน้อยนะครับก็เลยมีคำถามไม่กี่คำถามเนาะก็เลือกมาแล้วครับคำถามเดียวเนาะมัน มันน้อยเกินไปเนาะก็ คำถามแรก
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ผมอยู่จังหวัดเออนครพนมนะครับก็ใกล้ๆกับมุกดาหารเลยนะก็ประมาณนี้นะครับก็ชมคลิปกันเลยครับ
ใครนะไหนที่ไม่แกล้งมาข่มเหงกับชีวิตที่ฉันเองเชื่อเอาไว้อยู่ในสันดานมัน
อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ นี่มันผิดพลาด ด้วยหมาก หนึ่งพันห้าสิบหก ชิ้นมันจะ เคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ แต่บางชิ้นเคลื่อนที่โดยสุ่ม บางตัวเปลี่ยนความสามารถเอง มีเพียงคนโง่ทั้งหมดเท่านั้นที่คิด ความสามารถเกมแบบนี้ได้ อีกอย่างฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ความสามารถของครอบครัวแชงค์ การควบคุม ความสามารถนี้จะขโมยหนึ่งในประสาทสัมผัสของเป้าหมาย และอวัยวะที่เกี่ยวกับ ผู้ที่ครอบครองจะเปลี่ยนเป็นสีดำ ฉันเล่นเกมบ้าๆนี้แล้วยังโดนขโมยตาไปอีก นายประเมินฉันต่ำไปนะ ทริคง่ายๆของนาย มันไม่มันไม่มีทางเปลี่ยนโชคชะตาของนายได้ ฉันคือที่รักของโชคชะตา นายไม่มีทางเอาชนะฉันได้ ใช่แล้ว นายไม่มีทางเอาชนะฉันได้ จะโจมตีมายังไง มันก็ไม่มีผลทั้งนั้น เอาจริงดิอาจารย์ แค่เนี้ย ฉันเกลียดพวกที่บอกว่าฉันไม่รู้จักความเจ็บปวด นายสามารถโจมตีฉันได้โดยไม่ต้องยั้ง ถ้านายจะทำให้ฉันยอมแพ้ ฉันจะสอนความเจ็บปวดที่แท้จริงให้เอง นายจะวิ่งหนีหางจุกตูดแทบไม่ทัน ยินดีดีใจที่ได้เจออิรุมะ เสียงจะสูงทำไมเล่า ใจเย็นสิ ใจเย็น ขอบคุณที่สละเวลาให้ ตอนนี้แหละควรพูดออกมาให้หมด นายคิดว่าจะได้การสนับสนุนจากสภานักเรียนงั้นเหรอ ใช่ สภานักเรียนก็มีอิทธิพลต่อ ต่อคณะครูมากพอสมควร ถ้าให้สภานักเรียนเซ็นให้แล้วก็ ถึงมันจะเป็นสิ่งที่สิ้นหวัง แต่มันสามารถทำให้เราทำอะไรได้มากขึ้น ตอนนี้แหละ เธอก็น่าจะรู้อยู่ ว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่ งั้นสรุปง่ายๆ ฉันอยากได้จดหมายแนะนำเพื่อสนับสนุนการย้ายไปรอยัลวัน ทำไม เอ้า ก็กูจะย้ายทำไมอะ สำหรับนายฉันทำให้ได้ทุกอย่าง อยากจะพูดแบบนั้น แต่ฉันต้องรักษาภาพลักษณ์ ฉันรู้ประธานอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้ แต่ดีที่จะตอบแทนทุกอย่าง ทำไมถึงอยากจะย้ายไปที่รอยัลวันขนาดนั้นกัน อิรุมะตอบมา ถ้าไม่งั้นฉันจะ ไอ อิรุมะบอกฉันมา ถ้าไม่ในฉันในฐานะประธาน คงไม่สามารถตอบตกลงได้หรอกนะ ฉันคิดอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบอก ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกนายถึงต้องทำแบบนั้น ฉันอยากให้ทุกคนรู้ ว่านักเรียนที่มีปัญหาอย่างพวกเราเป็นปีศาจที่โดดเด่น เดี๋ยวนะ นี่ฉันแพ้ ฉันน่าจะครองเกมโดยสมบูรณ์แล้วนี่นา แล้วทำไม ฉันทำยังไงให้พลาดดีนะ มันเหมือนกับว่าเราพยายามที่จะแพ้ ไม่ มันเป็นเพราะผู้หญิงคนนั้น ลิซาเบตตา ความสามารถได้รับความรักเต็มรูปแบบ รู้สึกนี้ หืม ทำให้ฉันละสายตาไม่ได้ แล้วยังควบคุมจมูกฉันอีก มันไม่สำคัญหรอกว่าจะรู้สึกยังไง แต่มันทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้นชะมัดเลย นี่คือสาเหตุที่ฉันเลิกเล่นการพนันไม่ได้ ผมขอโทษจากใจจริงครับ ที่โจมตีคุณในวันเปิดเรียน หลังจากนั้นผมก็คิดว่าผมแข็งแกร่งที่สุด เข้าใกล้การเป็นจอมมารอีกขั้น แต่ว่าผมคิดผิด มันไม่จำเป็นว่าต้องแข็งแกร่งที่สุด หรือมีความตั้งใจที่สุด หากการปราศจากความไตร่ตรอง ผมก็จะไม่ได้อะไรเลย คู่แข่งของฉันทำให้ฉันรู้ว่าคนที่ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นจะไม่มีวันกลายเป็นจอมมารได้ การที่โจมตีคุณในวันนั้น ถือเป็นความผิดพลาดที่ใหญ่หลวงนัก ผมรู้ว่าคุณคงไม่มีวันให้อภัยผม แต่ยังไงผมก็อยากจะขอโทษ ปีศาจการเห็นโครงปีก เป็นสัญลักษณ์ของความเคารพและความจริงใจสูงสุด ฉันไม่คิดว่านายจะทำแบบนี้ นายค่อนข้างบ้านะ จนฉันลืมความโกรธนั้นไปหมดเลย นายคงจะต้องมีคู่แข่งที่ดีแน่เลย ห้องวิปริตน่ะเต็มไปด้วยปีศาจที่แข็งแกร่ง วิถีชีวิตที่ป่าเถื่อนและอิสระของพวกเขาทำให้ฉันอิจฉาเล็กน้อย ฉันอยากให้ทุกคนรู้ความสามารถของตนเอง ฉันรู้ว่ารอยัลวันมีค่าแค่ไหน ถ้าทำได้แล้วก็พวกเขาจะได้พบแสงสว่างของพวกเขาเอง ทุกคนก็จะได้ให้ความสนใจกับพวกเขา ฉันเชื่อในตัวเพื่อนห้องฉัน ฉันจึงอยากให้ช่วยพวกเขา อเมเลีย ฉันรู้สึกประหม่าชะมัด ทุกคนเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่า แต่ตอนนี้พวกเราก็ทำได้แล้ว เหลือแค่คนเดียวเท่านั้น ขอบคุณที่ชมคลิปครับ ก็เหมือนร้อยห้าสิบแล้วเนาะก็ฉลองนะสุดยอดเลยดีใจนะเนาะก็เดี๋ยวเพจเก่าน่าจะแบบน่าจะแปลหมดเลยนะ ก็เดี๋ยวผมไปหาเพจใหม่ให้เนาะก็ประมาณนั้นแหละ ก็นอนหลับฝันดีครับบาย
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
เพราะว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน แม้ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น คอยตามไม่ให้ไปไกล ยังทนทำไปเพื่อสิ่งไหน หากรักของเรา